สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ คนไทยบินได้ คนไทยบินได้แล้วพิมพ์แชททำเพื่อ กดยากมาก นี่เพิ่มแล้วเพิ่มหมดแล้วเนี่ย ยื้อ อันนี้เจอตั้งนานแล้ว เว้อนี่อันนี้คือที่ฟาร์มสปีดโอ้แมน แต่อันนี้มันนี่ยังหาไม่เจอเลย
อันนี้คือทำอะไร
นี่ ฮะ
ทำอะไรฟิตอ่ะ
วิด พื้นอยู่ นี่อันนี้วิ่งได้แล้วอันนี้วิ่งเพิ่มได้แล้วมี320แล้วเนี่ย โดนกัน
อันนี้เราไปบวกกับใครได้บ้างไหม
อันนี้คือ quest บางคนบวกได้บางคนก็บวกไม่ได้ ไอ้ชัด เป็นยากมากเลยเนี่ย เออไม่ดีไม่ดี อะไร
ตาย มันดูอะไรอ่ะ
มันบอกว่าโอเคแล้วมันก็ตายเลย มันบอก มันน่าจะคุยกับใครสักคนหนึ่งอะ แล้วมันก็บอกว่าโอเคแล้วมันก็ตาย
โอ้ยตัวนี้ไวอ่ะ
อันนี้น้องไวได้เหมือนกันไวอยู่เนี่ยไวไหม
ไอตัวไฟเนี่ยนะ
โอ้โห
โอ้ยโอ้โห โอ้ยมันแยกร่างเหรอ
อยากดู skill ไหม อยากดู skill ไหม อ๋อมัน
โอ้โหกำลังการงานสร้างมาก
มีน่าจะพันล้านอ่ะ มันนึกไม่ออกแล้วเนี่ย รู้นะว่าทีมเป็นร้อยล้าน บู จะปล่อยเวลาอะไรนักหนา โดนไอ้นี่มาหลายรอบเลยเนี่ย ว้าว
อันนั้นคือ
หมัดร้อย
อันนี้คือซ้อมเหรอที่ซ้อมเหรอ
ใช่นี่ที่สอง ดาบนี่ damage เยอะสุดเลยอะ คือมันนี่ไปไม่ถึงไหนเลย ดู ขนาดวิดพื้นมันยังปล่อยพลังได้เลย พลังนี้อาจน้องก็ไม่รู้ว่ากระจอกหรือเปล่าเนี่ย พลังเนี้ย
กลายเป็นหินเลยเหรอ
โอ้ว้าว โอ้ว้าวมัน ตีสักทีนู้นตีสักทีนู้นตีสักทีนี่บัง damage หมด แล้วทำไมคูณสองมันยังอยู่เนี่ย หรือว่าวันชดเชยมันจะมีคูณสอง วันชดเชยมีคูณสองเหรอ แม่นปาเทือนมากเลยไปจากตรงนี้ดีกว่ามันไปที่อื่นละ เพราะ ว้าวว้าวว้าว กูดึกเอ็ม ไม่ได้เลย
เดี๋ยวก็ได้อีกสตรีสักแป๊บ
โอ้โหฟังดู
ไปบวกเลยไปหาคนบวกแล้ว บวกแล้วตายแล้วเสียอะไรไหม
ไอ้พวก ฮะ
เสียอะไรไหมถ้าเกิดตายอ่ะ
ไม่เสียอะไรหรอก
ไปหาเกียนดีกว่าเดี๋ยวไม่ให้นอนแล้ว
หาคนเกรียนไม่ได้เลยอ่ะ
คนไม่เข้าเลยเหรอ
น้องน้อยเกิน พลังน้องมันน้อยเกินไปอะตรงนี้
เออ
ค่าความอื่นน้องยังน้อยเลยเนี่ยโดนต่อยทีเดียวตายเลยเนี่ย
อ๋อ
มันแก้กัก
อันนี้คือ
ปิด damage ไว้ดีกว่าเพื่
เป็นคนลื่นเหรอ
อคนที่มันกากาเข้ามา
อ๋อ
มันจะได้ นึกว่าเฮ้ยนี่มันกระจอกปิดพลังไม่ให้ดู เหนียวโอ้ย เปิดพลังอยู่ปะเนี่ย เฮ้ยหมอนี่สู้ได้หมอนี่สู้ได้ สู้ได้สู้ได้ไอ้หมอนี่สู้ได้ที่เหลือคือ รอมันออกมาแล้วออกได้ยัง
อืม
เราจะบอก กับมันว่า PVP พอมันออกไปแล้วก็ เฮ้ยแกเสียฉันนี่ เปล่าไม่มีอะไร ไม่มีอะไรพวก ไม่มีอะไรพวกไปได้เลยไป เซ่เดี๋ยวจะนอนแล้วเดิน เดิน มันเนี่ย เดินออกไป ออกไป เป็นละหุยอ่ะ
โอ้ย ไอ้โจรจะมันคือ
อ๋อ รู้พลังนั้นเอามาจากไหน พลังนั้นรู้ว่าเอามาจากไหน พลังนั้นรู้อยู่แล้วว่าเอามาจากไหนห้องพยาบาล โรคจิต เนี่ยอันเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเอามาจากตรงเนี้ย ไอตรงเนี้ยเคยเห็นแล้ว
นี่คือมนุษย์ยุงมันเนี่ยตัวนี้
<laughs> มนุษย์ยุง
มนุษย์ยุงมันวิ่งไปวิ่งมาขนาดนั้นเร็วขนาดนั้นอ่ะ
มันมาแล้ว หรือว่าเราต้องเปลี่ยนไปก่อนเดี๋ยวไปใช้ดีกว่าขี้โกงขี้โกง เอาไปดีเอาดีเอาบัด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 ดี ไม่เสียบอยดูบัลละฮอล เอาแปลงตัวอะไร ไม่ใช่ตัวนี้ มาดิมาดิโอ้โหนี่มันไม่ง่ายโคตรขี้ขลาด แม่ โคตร ปะละฮ่าฮ่าฮ่าปะละ ไม่มีใครแกล้งเลยอ่ะอ๋อหมอได้แกล้งได้อยู่ มันนั่งมันทำ quest อย่างเดียวเลยอ่ะ อีกอย่างแล้วนะทำไมดำฟันเร็วจัง เจอปรับละคุณ เลยเจ็ด กีจ้า แกคิดว่าแกเก่งพอแล้วงั้นหรือ แกไม่มีสิทธิ์ พอเดี๋ยว ไม่โดนไม่ได้นะ ปะละฮะ เอามาเอามาละเฮละ เออ เออเออเออ พี่น้องครับ พลังนี่เคยเจอแล้ว แล้วมันทำยังไงเนี่ย
คือ ไฟลุกเหรอ หายตัวเหรอ
แล้วหายไปทางอื่นได้ดิดู
โอ้โหตัวนี้ไฟช็อตตัวเองเลยเหรอ โหดจัด
พลังไอ้พลังเนื้อกากมันเคยดูแล้วพลังกากมาก
ไฟฟ้าช็อตเนี่ยนะ
เกลือ ใช่เกลือ ของเกลือนี้อันนี้ดีกว่านี่ดีกว่า
อันนี้คือเราปิดพลังอยู่เหรอ คือเราปิดพลังอยู่เหรอ
น่าจะ น้องไม่รู้ อยากสู้กับมันหมอเนี่ยมันยืนทำอะไรอยู่อะ
ยืนไฟลุกอยู่เนี่ย
<laughs> ไม่ตกใส่ไปขี้
แม่เรียกแล้ว น่าจะแม่เรียก
สงสัยแม่เรียกมันกินข้าวยังไม่ได้กินข้าวเปล่า แม่เรียกยังไม่ได้กินข้าว มันก็หลุดออกจากเกม มันก็หลุดออกจากเกมเชื่อดิ เปิดไว้นานๆแล้วเกมมันก็จะ เกมมันก็จะดับอะ เฮ้ยอันนี้มันตื่นอันนี้มันตื่นแล้วเหรอ นี่เราก็โดดสูงมาก เอ้ยมันไม่ยากบินยากมาก
กดบินโอ้โห โอ้กดยากกดเย็นขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ อ้าวว้าวแม่มันไม่เรียกมันกินข้าวแล้วว้าว ปลอมตัวเป็นเสา <laughs> เฮ้ เฮ้ยออกมาแล้วออกมาแล้ว
เกินไปเปล่า
สักหน่อยละกัน
เกินไปเปล่า
ฮะ
เกินไปเปล่าทีเดียวเลยเหรอ มันแค้นแน่เนาะ
<laughs> มันฆ่าน้องไม่ได้หรอก น้องถึก
มันแค้นน้องแน่
รู้สึกว่ามัน โอ้
โอ้ย
dead
เป็นจะรวยเหรอ เดินไฟเดินไฟดูด
ไฟดูดอยู่นั่นน่ะ
ตัวเองแล้วนั่น
มันจะมีที่หนึ่งอะ ที่สามารถทำค่าพลังการอื่นได้เยอะมากอะ เยอะมากอะก็คือบนสวรรค์อะ นู่นอะตรงนู้นอะ
เนาะ ขึ้นไปยังไงอะแล้วคนที่บินได้อะ
ใช่ต้องคนที่บินได้ คนบินได้เท่านั้นอะ
โอ้โหไปไกลจัด
ใช่มันไปไกลมาก แล้วตรงนี้ที่น้องไปสู้บอสเนี่ยตายมาหลายรอบแล้วนะ
โอ้โห
อย่างเขาไม่ได้บินไหนเนี่ยแบบมันไม่ยังไม่ได้บิน
เดินไปเลย
มันไกลมาก
นี่ยานอวกาศไปเหรอ
นี่ไง ถึงแล้วดูนะว่าเท่าไหร่ ดูนะว่าเท่าไหร่อ่ะ ดูนะว่าน้องต้องเก็บเท่าไหร่อ่ะอีกเท่าไหร่
เท่าไหร่อ่ะบอกท่านผู้ชมมาด้วย
1 บี ว้าว1,000 ล้าน ว้าวเฮ้ ว้าว เย้ ว้าวเป็นได้ด้วย อันนี้หนักเข้าไปไรอันนี้อยาก หนักเข้าไปใหญ่
ทำไม เล่นยังไง
100 ล้าน อันนี้ ก็ดีหน่อย เจอที่รับอะไรที่ เฮ้ยไม่เพื่อนเลยเฮ้ย อะไร อ้าวบ้านเรียวกับหมอนี่ไม่ได้อ่ะโอ้ไม่โอ้ว้าวโอ้ว้าว โอ้ว้าว ว้าวว้าวว้าว ว้าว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 ทั้งหมดเจ็ด กลายเป็นผุยพองเนี่ยเกลียดไอ้ตัวเนี้ยโอ้ยยังเป็นเหมือนมันมั่ง มันทำยังไงเนี่ยมันเล่นมากี่ปีเนี่ยโอ้ยอ๋อ14แล้วใช่ไหม เนื้อ โอเคอะไร มันยังด่าหมาอยู่เลยเหรอ ถามจริง อ้าวแม่เด็กเพิ่งเล่นมีคนเพิ่งเล่นมาด้วยว้าวว้าว คนเพิ่งเล่นคนเพิ่งหัดเล่น ต่อยทีแค่ต่อยทีเดียวก็ตายแล้วไม่ต้องใช้พลังอะไรเลย อ้าว1K แล้ว ก็เจอ เหยื่อนี่คือเหยื่อของเรา แล้วเพลงมันหายไปไหนเนี่ย ออกด้วย ไม่ไหวแล้ว 0.5.3 คือ
ไม่รู้เลย ลองเลย
อันนี้ลองมาหลายรอบแล้วกว่าจะผ่านได้แต่ไอ้ด่านนั้นน่ะมันผ่านยากมาก
เออ
ผ่านไม่ได้เลยเนี่ยแทบจะผ่านไม่ได้เลย
ว่าเดี๋ยวนอนก่อนเลยกาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำไม เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปทำภารกิจอะ ไปชิดยอดเขาอะ
เนี่ย
อันนี้เล่น sample มาให้ดูหน่อยแล้วกันนะ
ทำ เนี่ยมันไม่ได้อ่ะ
เป็นมิติพิศวงอ่ะ
พิศวงนี้มันเล่นยาก